เคลียร์ปืนแบบนี้อย่าหาทำ คัดกระสุนออกโดยไม่ปลดแมกกาซีน หันปืนและลั่นไกไปในทิศทางที่มีคนอยู่ วิธีการเคลียร์ปืนที่ถูกต้อง หันปืนไปในทิศทางที่ปลอดภัย นิ้วไม่เข้าโก่งไก ปลดแมกกาซีนออกก่อนที่จะเคลียร์กระสุน เสร็จแล้วดึงสไลด์เพื่อคัดกระสุนออก จะดึง 3 ทีตามที่เขานิยมกัน หรือจะดึงทีเดียวแล้วค้างสไลด์แบบนี้ก็ได้ แต่ต้องมองให้แน่ใจนะครับว่าไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิง ถ้าอยู่ในที่มืดเอานิ้วแหย่ดู แต่ระวังอย่าไปโดนคันค้างสไลด์ เดี๋ยวสไลด์หนีบ ตรงนี้สำคัญบางคนดึงหลายทีแต่ดึงเป็นพิธีไม่ได้มองปืนเลย อาจพลาดได้ เพราะถ้าขอล้างปลอกเสีย จะดึง 3 ทีกระสุนก็ไม่ออกมา เพราะงั้นตรวจดูให้มั่นใจทุกครั้ง ก่อนที่จะปิดสไลด์และเหนี่ยวไกไปในทิศทางที่ปลอดภัย